เรือมาขึ้นบกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าได้สักกี่ตัว
พรานเบ็ดกลับมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อาวุธคู่กาย ในการที่จะไปล่าปลานะคะ นี่คืออาวุธคู่กายนะคะ อาวุธคู่กายมีอะไรบ้าง รอก ไปมา ครึ่งค่อนวัน ก็ได้อยู่นะคะ ได้เลยบ้างอะ ปลาเก๋าปลากระพงแดงก็ตัวพอดีพอดี ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคได้อยู่ค่ะ เอาตัวเดียวพอนะคะ วันนี้ทอดตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่จะทอดนะคะ ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวพอ ตัวนี้ตัวเดียวพอทอดวันนี้ค่ะ